สับตุกลาบ
กระโบนี่วันนี้
อุ ลาบงานสับ
ไปหวานเหมานะครับ คุณพ่อไปหวานที่ห้วย มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ
มันก็กงกเงี้ยงาน
อันนี้ปลาเค้านะครับ
ปลาข้าว
ไตรสนายบัด
ปลาข้าวเหรอ
ปลาเค้า ปลาเค้าไม่ใช่ปลาข่อย นะครับ <laughs> ปลาเค้าหรือว่าปลาน้ำเงินนะครับนี่ แต่ปกติ
มือทมมันเป็นเด้อ
ถ้ามันตัวโตมันใหญ่มากหลายสิบโลเลยนะครับตัวเนี้ย
ใส่น้ำใส่สนายเจริญ
หลุดไอ้นั่นน่ะ
ฮะ
หลุดอะปอง
เพื่อ7 กิโล มันบ้าน
นั่น4 กิโลรู้เก็บตะกอแล้วสยงก็
ตัวละสลายมัน
สนั่นอยู่ไอ้นั่นระบูดเรียกมาเก็บ
เนี่ยปลามี
บงเชือกยา
แต่สวยๆเลยครับนี่ เนี่ยเขาเรียกอันนี้เรียกปลาสลาดนะครับไม่ใช่ปลากรายนะครับถ้าปลากรายมันจะมีจุดสีดำๆตรงหาง
จับวังฟังสนาย ลาบกินลาบจับลาบ
อันนี้ก็เรียกปลาฉลาดปลาสลาด นะครับ นี่อันนี้ก็ มันก็อยู่ในตระกูลของปลากรายเลยครับอันนี้ แต่มันคนละพันธุ์สายพันธุ์กันตัวนี้ นะครับดูในภาพเหมือนจะเล็กนะครับนี่ ตัวจริงใหญ่อยู่ เนี่ย เนื้อเยอะพวกปลานี่เนื้อมันเยอะ อันนี้ก็ไตรกันตรอบปลาไอ้นั่นปลามะเขือ นี่ก็ได้ซ้ำนี่เลยพี่น้อง พอกินอยู่ครับ
วิทย์เกิดเองมุดตึก บ้านแต่ใจซ้อนทม
อะไร
วิทย์ มุดตึกแกงกะจะเนเวียนนั่น
บะมุจบ้านใช่ไหม
มุดตึกจะเรามุดอยู่ ราชนายจะเรียกเราเรียกที่มุดอยู่โอ้ย
อู้นี่ ปลานี้หากินยากนะครับแพงด้วย
เก่งงานเลย
ยังสดอยู่นะครับยังไม่ตาย
บอกเวงแท้นี่เวงเล่น
ทุ่มท่า
เวง เดิมตาเองบานนี่ดักตูดปูนมาเจ้เวงสยามดูโอ้เดย เวงสนาย หัวใจเดิมสวักมาแต่ใจสนาย
นะ เกิดบ้องพ่อง
บอกโอ้บังเก่งนะ วักฟอง
อันนี้ปลายนั่น
เด็กใจสบายโมใจสนายคมนะ
ไตรตำไร ไตรตำไรบัด ปลาไอ้นั่นอ่ะ
คมได้กัดชินจอน
ปลาบูปลาบูครับ ปลาบูนี่ก็เนื้อเยอะ อร่อยนะครับปลาบู
ปลาสี่เหลี่ยมต้นมันจะอังเทศเป็น
นั่นก็เกิดเหลี่ยมเหลี่ยมนั่น
ปลาสี่เหลี่ยมจะอังซอยเจริญได้โอ้ในคลายจก
สามเหลี่ยมตะเพียน มันมากครับเนี่ย
เว้ยคลายลงโอ้
ไตรคลายนะแม่นะ
โอ้
ปลามันเริ่มมันแล้ว
มันคลาย
เนี่ย บางคนก็เรียก ไม่รู้ว่าปลานี่มันมีหลายสายพันธุ์นะครับบางคนก็เรียกปลาน้ำเงินปลาเค้า นะครับ เขมรทินไทยบุรีรัมย์เราเรียกไตรสนายนี่เฮ้ยไตรสนายรามเคยคืนบัด อันนี้ไตรสลาด
อันนี้อ่าง
แต่ถ้าปลากรายเนี่ยบางคนชอบว่าตัวนี้เป็นปลากรายไม่ใช่นะครับถ้าปลากรายมันจะมีจุดตรงเนี้ยตรงหางเนี่ยสีดำ มันเป็น ปลาในตระกูลเดียวกันนะครับ แต่คนละอันนี้มันจะเป็นขาวเลย ตัวขาวบริสุทธิ์เลยอย่างเงี้ย ไม่มีลายนะครับ อันนี้ปลาขอปลาช่อน นะครับ นี่ก็ทำ อันนี้โอ้โหมัน อุตรสลัดคล้ายอย่างนี้ไหมนะ มันมากเลยเนี่ย อันนี้ตัวเล็กลูกมัน ครับ ก็หาอยู่หากินอีสานบ้านเฮา ครับ พอได้กินอยู่ มื้อนี้พี่น้อง บ้านให้มาสงอดวัดไงเนี่ย ผมก็จะพยายามพูดทั้งภาษา พื้นบ้านเราแล้วก็ภาษาไทยนะครับ ภาษาอีสานนะครับ เขมรถิ่นไทยเราครับ เพื่อพี่น้องฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านจะได้ สดับรับฟัง นะครับ พยายามพูดหลายๆภาษา ครับ